รีวาย
ว่าไงจ๊ะ
ไปไหว้พระทำบุญกันไหม
ไม่เอาอ่ะจะ F ของ
เอฟอะไร
F พวกครีมกันแดดเครื่องสำอางอะไรเงี้ย
เอฟไปทำอะไรเหรอ
ก็อาทิตย์หน้าก็งานกีฬาสีแล้วปะ
ไม่ไปเหรอ
ก็แบบ ไม่ไปอ่ะจะ F ของจริง
ไม่ไปจริงเหรอ โอเคงั้นไปก่อนละ
โอเคค่ะ
วันหน้าค่อยเจอ อุ๊ยรีวายทำอะไรอ่ะ
ขอใช้ด้วยได้ไหม
ใช้ได้เนี่ยซื้อมาเยอะเลยใช้ได้เลยเนี่ยครีมทาผมทาผิวก็มี ซื้อมาเยอะนะเนี่ย
ซื้อมาจากไหน
ซื้อจากแอปดังแอปตอตอ
อ๋อ
แบบ
เดี๋ยวว่าสีนี้สวยปะสวยสวยสวยสีนี้สวย
ครีมกันแดดก็มีนะอุ้ยแป้งนี่สีสวยนะทาแล้วหน้าขาวกระจ่างใส ดูแบบไม่มีแบบริ้วรอย ปกปิดดีเกิน จริง
ใช่
โอ๊ยคันจังเลยอ่ะอุ๊ยคัน
มีปัญหาอะไรกันเหรอคะ
ใช้เครื่องสำอางอะไรตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะอ้าวไม่มีอย.นี่นา
อย.คืออะไรเหรอคะ
อย.คือเครื่องหมายที่แสดงให้ผู้บริโภคทราบว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆ ได้ผ่านการพิจารณาด้านประสิทธิภาพ คุณภาพ และความปลอดภัย ถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐานการผลิต หรือการนำเข้าจากคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มครองผู้บริโภค
เช็คเช็คเช็คพวกเรามาเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกัน เป็นอย.น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวัน มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย เช็คเช็ค ของกินที่ดูน่าทานของสดที่อยู่ได้นานอาจมีสารเจือปนข้างใน ผลิตภัณฑ์ความสวยดูฉลากก่อนจะใช้ มีภัยใกล้ตัวมากมาย มาร่วมกับอย.กันตรวจสอบสารปนเปื้อนกันถ้ามีนี้มันอันตราย มารวมกันให้ความรู้สู่เพื่อนๆทั้งหลายช่วยกระจายข่าวสารกันนะเธอ จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อชีวิตที่ดีโรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา เช็คเช็คเช็คพวกเรามาเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คพวกเรามาเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกัน เป็นอย.น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวัน มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย เช็คเช็คบอกต่อครอบครัวของเราว่าสารเคมีไม่เอาวิธีที่ดีทำยังไง มารวมกันให้ความรู้ผู้บริโภคทั้งหลาย ปลอดภัยใส่ใจกันทุกวัน เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค นี่คือหน้าที่ของเราเพื่อสุขภาพของเราที่โรงเรียนและชุมชนใกล้ๆขอความร่วมมือผู้ค้าเห็นใจพวกเราเถิดนะจำหน่ายอาหารปลอดภัย เช็ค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 จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา เช็ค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 จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา เช็คเช็คเช็คพวกเรามาเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอย.น้อยเช็คเช็คเช็ค